<laughs> 아
โอ้โหดังป๊อกเลย
찰리.
จะเล่นมุกแบบว่าซบแขนซบตักไม่ถึงนะครับโดนเก้าอี้ไปก่อน
티어 코쿤카 thank you. 코쿤카 everyone thank you so much thank you 코쿤카.
ดีเนี่ยหน้าด้านหัวด้านมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาโอเค we live together 30 minutes โอเค Thank fan for thank แฟนคลับเพราะเดี๋ยวพี่เบลเขาเวท
Hi Donna hi สวัสดีค่ะ
take you
I know.
hotel อยู่ มึนเลย แต่ว่าหลังเขากลับผมอาจจะไลฟ์ต่ออีกแป๊บหนึ่งนะ ว้าวเซ็กซี่ใครให้เสื้อนี้มาเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับผม
Me sexy?
เนี่ยใครให้เสื้อนี้มาโคตรชอบเลยนะครับ
Charlie.
Yeah
What? Here, here? What?
you อ่ะ you เป็นคน yes you อ่ะอ๋ออันนี้โป๊ะโป๊ะ
I don't know. Mm.
Body language นะครับผม You and me body language yeah
Body language?
yes
Okay.
One touch อันนั้นไม่ใช่แล้ว ปิดม่านทำไมอ่ะถามได้ไงปิดม่านทำไมก็ไม่ให้คนเห็นไง จะได้แบบส่งสวีทเผื่อหอมก้องหอมแก้ม ถามทำไมเนี่ยโอ้โหผมแม่งก็เป็นคนตอบตรงๆด้วย บอกก่อนอันนี้อาจจะชอบว่าเสื้อนี้มันเห็นแบบ ผม ชอบ ตาอะไรก็มองอ่ะก็มันเห็นอ่ะใครให้เสื้อมาวะแม่งไงไปที่หนุ่มๆมองกันขนาดไหนเนี่ยโอ้โห อันตรายทุกชั่วโมงเฮ้ย I'm อันตราย every day every night
Oh, glue.
24 hour I'm อันตราย
Underline, underline, underline. Ooh.
ฟิลเตอร์มันก็ช่วยอย่างนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า แบบ
Different filter. Okay. 찡.
อันนี้ค่อยดีหน่อยอันนี้ดูธรรมชาติหน่อย เล่นๆไปเนี่ยหัวโขกไม่ได้เบาเนี่ย
How can bright?
How can อะไรเปิดอัน นี้ก็ตาแตกพอดี
Tom, thank you. Tom. Thank you.
อันนี้ test and not okay because
Okay, okay.
your eye แตก you know เนี่ยตาแตก
Good, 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 good.
not good not good
찡찡 good.
no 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 we ต้องถนอมสายตา กันโอ้โห แม่งเอ้ยตาไม่ได้แตกเพราะไฟเว้ย บ้า ใครบอก watermelon บอกเลยไม่ใช่นะเว้ยผมจะบอกให้
อืม
No. ปวดกระบาลเลย เมื่อกี้ตอนผมโขกโต๊ะมันมีเสียงบ้างเพื่อน ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเกิดมาจะแบบ ทำอะไรที่แบบหน้าด้านแบบนี้คือแบบ เห็นอยู่ว่าไลฟ์อยู่แต่ก็แบบมองแบบมองอ่ะ จริงๆมันไม่ควรเลยเพื่อนอย่าผมเป็นตัวอย่างนะผมบอกให้ มองเฉยไงแบบว่าแบบ เบื่อผู้ชายคนหนึ่งก็มองอ่ะเราก็มองเดี๋ยวแล้วไปไหนผู้ชายหูมองกันตาแตกเลย ขอมองบ้างเด้ โอ้โหไม่ต้องมันผมหรอกผมเห็นมองเต็มไปหมดอ่ะจ้าบจ้าบ
จับจับ
ผม <laughs> ทำไมมันตามตกตลอดเลยวะ เนี่ยคือหลอดเนี่ยมันเป็นหลอดไม่ใช่ LED อันนี้มันเป็นหลอดแบบรุ่นเก่าอยู่ คือมัน
루나 happiness thank you. 아 루나 happy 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 thank you ขอบคุณค่ะ thank you.
วันนี้
วันนี้
ผมไลฟ์กันขายของพอดีว่าไม่ได้นานมากนะผมเลยวันนี้ผมมาขอบคุณเพื่อนๆต่อที่ ดูเป็นกำลังใจให้เรา Thank you your fan my fan ที่แบบว่า
My friend.
watching you and me
Yes, I'm work ทุกคนจริงๆ
work อ่ะ
we Charlie and me every day work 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 very ทุกคน you know me 1 month stay in Thailand stay 1 month ทุกคน
นี่
จริงๆ every day work not free day. But I'm happy Charlie and me together and ทุกคน every day watching you watching Charlie and me จริงๆขอบคุณค่ะจริงๆจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you everyone, thank you so much. This is crazy. Thank you ขอบคุณค่ะ You where see?
What
Thank you ขอบคุณค่ะ
อะไรวะเนี่ยพอมีอะไรปุ๊บคิ้วแม่งกระตุกตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop What เขาเรียกซิ
눈썹
นุ่นศพกระตุก
눈썹
นุ่นศพกระตุก
กระตุก
นุ่นศพกระตุก
ขอบคุณค่ะ
เราจะมาก้มมาให้ปวดคอทำไมเนี่ยอยู่ไกลๆนะเผื่อแผ่เพื่อนๆ
อืมอืม
ค่อยชัดหน่อย
I love you, I love you everyone. จริงๆขอบคุณค่ะ every day, every day จริงๆ You know, this is crazy and lucky. Many people love you, love me. I'm จริงๆ happy this. Every day unbelievable.
Yes same ฉันก็ไม่เชื่อแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ขอบคุณ thank for ความรักที่ give โอเค
Hi,
ค้าง
Bye.
วันนี้ ผมจริงยังไม่ค่อยอยากคุยเรื่องเครียดสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็คุยไปด้วยเนื่องจากไม่ได้อยากคุยเพราะว่า อะไรนะ
Luna?
หัวเราะแบบคนเลวก็บอกมานั่นแหละครับผมคนเลวนะครับ แอมอันตราย อันตราย what time มาก็คือ30นาทีก็คืออยากมาขอบคุณเพื่อนๆนั่นแหละแล้วก็คือถ้าเขากลับไปจะไลฟ์ต่ออะไรก็
Charlie, hurry.
ตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมก็ไลฟ์ต่อด้วยวันนี้ มีความสุขนะครับได้คุยเพื่อนๆได้ขายของขายสินค้าแล้วก็มีโอกาสวันไหนที่ไม่เหนื่อยเกินไม่ได้อะไรเกินแล้วก็มาคุยกันตัวผมก็คือหลังจากวันนี้ก็จะพยายามให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะแบบกันว่าตัวผมจะแบบลืมในหลายๆอย่างเหมือนกันไม่ว่าเป็นการ คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ you stay Thailand 30 yeah 30วัน
30
30 day
30 day.
30วันก็ twice 30โทษที30
Yes.
เท่าอายุเราเลยเนาะก็ ต้องบอกก่อนว่าผมแม่ง ไม่ได้พักความหล่อ ไม่ได้พักความหล่อเลย คือมันปล่อยผ่านไม่ได้เพื่อนๆปล่อยผ่านไม่ได้คือ30วันเนี่ยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้พักความหล่อ ไม่ได้พักความหล่อเลย You know I because you come Thailand because you stay Thailand 30 day I don't stop every law คือแบบ
Every day you love
yes 30 day ไม่
because you many many eating eat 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 too much.
No,
I love you.
because make up I'm เลยหล่อ because make up and make hair I เลยหล่อ every day ตั้งแต่ คุณ
No, no, you no makeup very low.
อันนี้รู้ I know, I know, I know,
I know.
I know, but คือด้วยการที่เรา
<laughs>
make up ทุกวันแต่งหน้าทุกวันเนี่ยผมก็หล่อขึ้น แล้วก็คือหล่อมากตั้งแต่เข้ามานะครับ30วันนั่นคือผมไม่ได้หยุดความหล่อเลย
Mm.
ผมต้องพูดตรงๆว่าบางทีผมก็เหนื่อย I'm tired because I'm raw
Love.
every night, every day tired โอ้โหแม่งไม่ต้องเปิดซาวเลยเสียงมันทะลุถึงนู่นเลย
I know, you tired, I know.
Yes, because we are
I'm question, Charlie.
yes, we are same coming.
You, I'm in Thailand, very, very, very deep sleep and I want sleep. But you, why, Jing Jing, Charlie don't, Jing Jing, vampire.
Because you
You zombie.
because I'm zombie.
Why me, why?
You why because you
You, why don't sleep? I want you sleep.
มี same same เพราะคุณนั่นแหละครับ เพราะว่างานที่ผมเรียบเรียงให้เราสองคนให้ทีมงานให้เพื่อนๆได้เห็นนะ I'm happy, I don't sleep, happy every day, every day นะครับผม ก็คือจะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นมีความสุขมากนะครับ คือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าวันนี้มันครบ 30 วันถ้าผมลดอะไรลงได้ในเรื่องที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมเนี่ยมันก็คงดี เพราะว่าผมว่าบางทีร่างกายมันก็ปะทุออกมาบ้างนะครับ ในแบบทางอื่นๆ ที่แบบว่าหนึ่งผมเนี่ยแพ้ปกติเนี่ยผมฉีดสเปรย์วันเดียวมันก็แพ้แล้วนะ แต่ผมก็พยายามอาจจะมีการกินยาแก้แพ้กินนู่นนี่บ้างแต่ตอนหลังผมไม่อยากกินแล้วนะผมก็เลยไม่ได้กินแต่พอเราทำผมแล้วเราออกไปตากแดดปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือแบบเหงื่อมันลงปุ๊บมันขึ้นทันทีเลยนะครับ ใครที่แพ้สเปรย์เนี่ยเพื่อนๆจะทราบอยู่แล้ว ผมเลยรู้สึกว่าอาจจะต้องหยุดก่อน เพราะว่า ผมไม่กลัวตายนะแต่ว่าผมกลัวเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวไม่มีใครได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายก่อน <laughs> เพราะว่าผมเริ่มว่าถ้าร่างกายมันเริ่มบอกอะไรในบางอย่างเราก็ตัวเราก็จะพักผ่อนของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนไม่ต้องห่วงนะผมจะบอกให้ว่าตอนที่เขาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเขาทำงานไม่งานเขาดีอยู่แล้วนะแล้วก็อาจจะเหนื่อย ผมว่าน่าจะเหนื่อยกว่านี้หน่อยเพราะว่าเราคุยกันเนี่ยคื
For you.
อเขาได้นอนแค่น้อยมากเราคุย before you stay Korea, we sleep, you sleep 1 hour
Yes, I know.
วัน
I'm Jing Jing. I'm die.
1 ชั่วโมงนะครับเขานอน1ชั่วโมงหรือบางทีไม่ได้นอน
You know, every day
Someday you don't sleep I แบบ
school and hospital, Jing Jing and deep. How can say Thai say?
In take ฉีดยา
Yeah, yes. In Korea, I don't sleep many, many job and I want live and study.
You คือ เขาไลฟ์แล้วก็มี job มีงานนะครับ แล้วก็เรียนด้วยถ้าแบบที่เขาบอกจริงๆนะคือถ้าแบบมันจริงนะคือว่าเขาเรียนเขาทำงาน study and your job and life ก็คือผมที่ผมคุยตั้งแต่ก่อนเข้ามาคือเราไม่รู้นะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่คือว่าสิ่งที่อยากเห็นเข้ามาสุดคือมาไทยแล้วได้นอนมากกว่า1ชั่วโมงนะครับผมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมได้เห็นนะผมก็ว้าวมีความสุขมากแต่บางคนก็ยังไม่พอใจกับสิ่งที่ผมได้ทำนะอะไรเงี้ยส่วนผมจะบอกให้ว่า
Live. Mm.
กูเนี่ยไม่ได้นอนนะครับผมนี่น่าจะเป็นเดือนหนึ่งที่นอนรวมกันยังไม่ถึง
Charlie, <clears throat>
3ชั่วโมง4ชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นไร
I'm question.
Yeah.
You in me come Thailand, you many job. You happy?
Happy, I'm very happy.
จริงๆ You don't sleep, you okay?
โอเค very very happy เลย
You like work?
Like you.
<laughs> I'm จริงๆ happy. In Thailand, work, work, everyday work. We จริงๆจริงๆ we don't want free day. I want free day, but I want work. เข้าใจ
เข้าใจ because you คือกามินอะ
ทุกคนเข้าใจ
tell ชาลีว่าแบบ one work one work one work ทุกวันทุกวันแล้วก็แต่
Yes.
next time I want free day นะโอเค one week
Yes.
free day 2 3 day ก็คือเป็นความต้องการของเขานะใครอย่ามาด่าผมด้วยนะครับนี่คือความต้องการแล้วผมว่าสำหรับคนอื่นอ่ะคุณอย่าคิดว่าการทำงานทุกวันสำหรับเขามันเหนื่อยเลยเพราะว่าเขามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูน้อยลงมันผมว่าเขามีความสุขกว่าและหลายคนถ้าให้เลือกได้ผมเชื่อว่าทุกคนก็เลือกสิ่งนี้ที่มันมีความสุขมากกว่านะครับแล้วก็ได้รับความรักจากใครๆอีกหลายคนมากมายนะครับ
1% โอดีสวัสดีค่ะ Hi.
ส่วนผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมเป็นพวกไม่ได้นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดือนละ3ชั่วโมงก็ยังดีนะครับ 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าก็คือมีความสุขมากนะครับแค่ว่าตอนไหนร่างกายมันปะทุปะโทปะทะอะไรมาแล้วก็อาจจะพักผ่อนบ้างหรือว่าก็ไปก็ดูแลตัวเองขึ้นบ้างนะครับแต่คือชีวิต10 ปีนะครับผมไม่ได้หลับมีความสุขนะครับ
Oh, Charlie,
แวมไพร์ไม่น้ำหนักบวมขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ
Charlie, I think you buy you 3 minute wait.
Yeah.
Okay, I'm charger. I'm no battery. No battery to con 10%. Where is she?
บอกให้ว่าในหลาย ๆ เรื่องก็คือ บางทีก็เป็นมุกที่เขาเล่นนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากเบรกแรงอะไรเงี้ยคือเหมือนเวลาเขาบอกอาจจะบอกว่าชาลีไม่ฟังผมจะบอกให้ว่าผมก็ฟังเวลาหลังกล้องผมจะบอกให้ว่าใคร ที่พูดหลาย ๆ อย่างนะว่าตัวผม โอ้ยทำตัวเหมือนเด็กไม่ฟังไม่มีสมาธิสั้นผมบอกถ้าผมสมาธิสั้นนะครับหรือผมพูดอะไรโกหกหรือผมคิดอะไรไม่ได้ไตร่ตรองที่ผมบอกนะ อยู่ไม่ได้ถึงวันนี้หรอกครับผมมีอะไรหลายอย่างที่ผมต้องดูแลและผมเข้าใจ อะไรหลายๆอย่างโดยที่พวกคุณไม่สามารถเข้าใจในสมองผมได้นะครับผมไม่ใช่อัจฉริยะหรือคนเก่งใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ผมพูดจริงๆว่าผมทำ หลายอย่างพร้อมกันได้จริงๆนะครับ ไม่รู้จะอวดยังไงนะครับแต่ก็กำลังอวดอยู่นะครับ ทำได้หลายอย่างนั่นแหละแต่ว่าคือมันก็ ไอ พรแสวงพรสวรรค์ที่ได้มา รู้คำตอบก่อนที่คนจะถามเวลาใครถามเอ่ยมาคำเดียวก็รู้แล้วว่าเขาจะพูดอะไรหรืออะไรเงี้ยก็ทราบเป็นมาตั้งแต่เด็กนะครับที่รู้นะครับแล้วก็รู้ว่าอาทิตย์หนึ่งจะเกิดอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ก็คือแบบรู้ได้จริงๆแบบหลายๆอย่างนะเพราะว่าผมเหมือนพ่อชอบวิเคราะห์อะไรเงี้ยชอบวิเคราะห์ชอบไต่ตองแล้วก็ชอบฝึกอะไรที่มันไร้สาระตีนซ้ายฝึกไม่ได้หยาบคายนะแต่คือเครื่องดนตรีมันเยอะ ตีนซ้ายฝึกกีตาร์ตีนขวากดเปียโนมือซ้าย จับแม่งสี่อย่างพร้อมกันยังได้เลยผมไม่ได้พูดเล่นนะเป่าขลุ่ยแม่งไปด้วยพร้อมกันยังได้เลยโรคจิตนะครับผมอะ แล้วคนด่าผมก็คือไม่เข้าใจแต่ก็ไม่แปลกใจ สวย หนาวเหรอ you ต้อง
Cold.
remember แล้วนะหนาว
Now.
หนาว same โอเค
Yes. Dog, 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 สวัสดีค่ะ
แต่ you รู้อยู่แล้วร้อน same
Sam.
ร้อน same
Lon. Lon.
ร้อน same
Lon.
ร้อน
Oh,
ร้อน
many.
ร้อน
아, 런. 더워. 덥다, 더워. Hot, hot.
ตาตา สวยป่ะผมเหรอทำไมอ่ะ สวยแล้วทำไมอ่ะ
아, 아이키.
หูแตกเลยเพื่อนผมจะบอกให้
ขอบคุณค่ะ 아이키 thank you so much ありがとうございます 아이키 짱. Thank you ขอบคุณค่ะ So cute. 어디 후 찰리 me dog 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 ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
thank you dog dog dog
อุ๊ย
어디 어디 찰리 me 찰리 cute me cute. 어, why no battery? 어, 안 돼. ทำยังไง No. Okay. Okay.
มายัง now โอเค อ่ะอยู่
Charlie back, please. There. Happiness, Sarika.
เพื่อนๆหลายคนอย่าไอ้นี่นะห้ามไม่ได้หรอกผมจะบอกให้ว่าตอนนี้
Time high. Oh, sorry.
มีหลายคนที่อาจดูอยู่นะครับผมวันนี้ผมอาจจะมีอะไรพูดหลายเรื่องหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวรออาจจะรอเขากลับก่อนหรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวเราพูด มีหลายคนนะครับที่ผมเข้าใจเลยว่าการที่อาจจะเห็นผมมา นั่งไลฟ์อยู่ตอนนี้กับเขาแล้วอาจจะแบบว่าคิดว่าแบบ รู้สึกดีบ้างไม่ดีบ้างนะจากที่ผมดูนะผมเข้าใจความรู้สึกของหลายๆคนเลยนะที่อาจจะแบบว่า ดูรายการแล้วรู้สึกว่าแบบว่าแบบเฮ้ยเราจะ ทวงคืนนู่นนี่หรือแบบว่าอาจจะแบบรู้สึกน้อยใจในตัวเขาอะไรหลายๆอย่างผมจะบอกว่าเพื่อนๆ ผม อย่าลืมนะครับผม ถ้าผมยังยิ้มมีความสุขในทุกๆตอนที่ผมเป็นนะก็ใครที่ยังอยากอยู่เป็นกำลังใจกันในทุกๆอย่างก็อยู่ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่อยากให้ทุกคนต้องมาตีกันแบ่งแยกหรืออะไรเงี้ยก็คือชาลีมีความสุขนะทุกคนก็ยังมีความสุข ผมจะบอกให้ว่าเรื่องนึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องดีใจนะครับเหมือนที่ตัวผมดีใจนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะแต่ว่า
What about talk?
เกี่ยวกับเราเนี่ย you and me เนี่ยนะน่ารักน่ารัก
อ่ะ
ก็คือผมจะบอกให้ว่า เหมือนถ้าเป็นเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆดูอยู่เมื่อวานหรืออะไรเงี้ยเนาะก็ เพื่อนๆไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่าถ้าตามหลักความจริงเลยเนี่ยคนที่ปล่อยผ่านไม่ได้เพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างผมเริ่มมามันมาในเนี้ยผมไม่ชอบการปล่อยผ่านนะครับอะไรที่ผมอธิบายได้ทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวผมนะผมจะบอกให้ฟังว่าถ้าผมชอบนะครับคือเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะหลายคนอาจจะน้อยใจหลายคนอาจจะแบบรู้สึกไม่ดีหรือว่าอะไรในตัวเขานะผมว่าผมก็ตามใจนะครับบางอย่างมันก็ต้องมีการรู้สึกไม่ดีรู้สึกอะไรกันบ้างแต่สิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จริงๆถ้าสมมุติว่าเมื่อวานน่ะเป็นคนที่ได้ยินแล้วเสียใจที่สุดหรือคนที่ได้ยินแล้วรู้สึกว่าต้องเศร้าที่สุดคือใคร มันต้องคือตัวผมใช่เปล่าต้องคือตัวผมเลยนะ แต่ผมอ่ะคือเพื่อนๆน่ะ เศร้าเสียใจแทนผมอะไรหลายอย่างผมต้องบอกว่าไม่เป็นไรนะผมจะบอกให้ว่าเพื่อนๆต้องดีใจไปกับผมนะผมดีใจมากนะการที่ได้ยินเมื่อวานอ่ะคืออะไรรู้เปล่า เพราะว่าพอที่เราได้ยินเมื่อวานนะครับผมไอสิ่งที่เป็นเนี่ยคือผมมารู้เรื่องความรู้สึกของเราสองคนอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ยินเมื่อวานน่ะผมดีใจมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้โกหกนะครับ หนึ่งเขาไม่ได้โกหกนะครับอันนี้คือข้อดีมากที่ว่าตัวผมเนี่ยต้องได้ยินแล้วก็เข้าใจในสิ่งนี้นะครับ เขาไม่ได้โกหกนะครับ ไม่ดีใจเหรอเพื่อนเพื่อนอยากให้เขาโกหก ในนู้นด้วยปะล่ะหรือว่าอยากให้เขาแบบแสดงอะไรในนู้นอย่างเดียวด้วยปะล่ะ ไม่หรอก พอมานึกดีๆก็แบบเฮ้ย
CJ hi.
ผมชอบผมชอบ ผมชอบเขาไม่ได้โกหกนะครับ เราไม่อยากเห็นเขา โกหกในหรือแบบว่าไม่ได้คือเขาไม่ได้โกหกนั่นคือสิ่งที่ผมต้องดีใจนะครับเรื่องนี้มันสองครั้งแล้วตั้งแต่ตอนที่ว่าไปแฉเหมือนกันนะเนาะกับรายการนี้แต่สำหรับผมคือผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมดีใจนะครับ I'm happy มากๆ
You happy?
yes ดีใจมากนะครับผมเพราะว่า เขาพูดจริงนะครับมันเป็นอะไรที่ดีใจมากแล้วก็สำคัญสุด กลัวอะไรวะเพื่อนเน่ผมกำลังจีบสาวอยู่ ผมกำลังจีบสาวอยู่ ต้องให้เวลานะครับต้องให้เวลาสาว
กามิน care you.
น่ารัก
กามิน care you.
yeah
ขอบคุณค่ะ Thank you.
เราต้องให้เวลาสาวนะครับทุกสิ่งต้องเป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็ ขออนุญาตไม่ท้อถอยนะครับแล้วก็ <laughs> อยู่น่ารักเขามีมุมที่น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักด้วยนะครับผมก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วยูน่ารัก
K K M P น่ารัก
and ไม่น่ารัก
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 Why?
ไม่น่ารัก and น่ารักแต่ว่าชาลี happy มากๆใช่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผม
ลีน่า ชาลี happy. Why my น่ารัก I want น่ารัก
น่ารัก <laughs> น่ารัก you น่ารักน่ารัก and ไม่น่ารักสลับกันก็ same ชาลีก็
ชาลี
someday ชาลีน่ารัก someday ชาลี don't น่ารักเยอะ
Why?
แต่ไม่ไหวก็นั่นแหละแต่ชาลีก็ happy
ชาลี everyday น่ารัก
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะถ้าใครยังอยากพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็ดีใจด้วยมากๆขอบคุณทุกคนที่อยู่กันอย่าแบ่งแยกอย่าแบบว่าอะไรนะ
อะไรนะ
อย่าแยกอย่าตีกันอย่าอะไรเนี่ยนะนี่คือสิ่งที่แบบผมปรารถนานะ
ทุกคน if my phone
ขอบคุณครับ
we fly Charlie your phone my check please my battery. Okay.
<laughs> น่ารัก
น่ารัก Why?
น่ารัก people ทุกคนบอกว่าน่ารักน่ารัก
CJ ขอบคุณ 찰리 수수
สู้ๆดูน่ารักทุกๆวัน <laughs> กินเยอะ ตอนนี้คือบอกว่าแบบกินเยอะมากเลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมหยุดกินเยอะเกินมาได้นะครับ ก็รู้สึกดีมาก Today I'm eat โจกึมโจกึม
Today I want chicken.
อ่ะไม่โจกึมหรอกคือวันนี้ผมก็กินเยอะมากเลย แต่ว่า
I want dessert chicken, Charlie.
อืมอืม
I want dessert chicken.
อะไรวะผมโง่เพื่อนๆเขาพูดว่าอะไรนะ What slow please I'm stupid.
I want dessert chicken. ฉันอยากกินไก่
Chicken.
Yes.
Sorry ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับตัวผมนะครับผม
Your home.
โอ้ no no no
Why?
my chicken.
Yes.
No no no.
You can.
No no
You
my chicken นะครับ ขอเถอะไว้ชีวิตไก่ผมสัก4-5ตัวหน่อยนะครับ
Charlie,
Yeah.
chicken or me, your choice. Your chicken, your home chicken and me choice, please.
I love you and love chicken. You okay? If you love me, you say okay. I love you and I love my chicken.
I want your home and chicken.
You say เลย You say เลย You want eat my chicken, yeah?
Yes.
ไปเชือดไก่เถอะคืนนี้
I want dessert. We now we live finish today live finish go.
And เชือด chicken แล้วก็ eat.
Yes. Oil, oil, oil. Oh, you can.
No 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 I'm saw ด้วง I'm saw ด้วง
But so, okay, I'm okay. Understand. เข้าใจ Charlie.
เนี่ย
I want delivery food. I'm now
กามินการแสดงเหมือนชาลีนะ
หิวมากๆ
โอ้โหเนี่ยแล้วนี่อะไรอ่ะนี่อะไรนี่เราเพิ่งกินกันไปเนี่ยฮะ
You and me together. I'm eat small size.
เอออืม
I want chicken. Charlie, delivery food you order? You can order
Can.
for me.
Yes. Want something to eat?
My Charlie, listen my hotel number. You come. I wait. But your hand chicken and chicken together come, okay?
อืม
You alone, no, no. You hand chicken
อ่า
and together,
อืม
okay?
ตอนนี้แม่ไก่แม่งวิ่งไปนู่นแล้วนะครับผมกับลูกไก่4ตัวนะครับ 3 เดือนแล้วนะเพื่อนตั้งแต่วันที่ 16 มกรานะครับคางแตกนะครับไม่หายนะครับไม่ใช่ไม่หายนะก็มันก็อักเสบนั่นแหละเพราะว่าไม่ได้ทายงทายามอะไรเงี้ย
치킨.
No no chicken หรือว่า
What?
I go
I'm จริงๆ I'm now จริงๆ Charlie I'm หิว
เออ
I'm หิวมากๆทุกคน
You want but your room you want turn on light again เออ
I want chicken.
แต่ก่อนนะไอ้มุกกินไก่นี่คือกูสวยทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมเวลาเขาเล่นมุกกินไก่ทีนี่คือ กูตาย แต่ก่อนนะจำได้ปะล่ะ ยิ่งไอตอนมาไทยแล้วบอกว่ายังไม่ได้กินไก่อ่ะโอ้โห ขนลุกเลยพอ เล่นมุกนี้ทีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมว่าการเข้าใจการเล่นมุกของแต่ละคนก็มันก็มีนะน่ารักน่ารักนะครับตัวผมก็ไม่อะไรหรอกตัวผมก็อดทนต่อเสียงด่าของเพื่อนๆที่แบบ ผมก็พูดตรงๆตรงนี้เลยกันไม่ค่อยชอบพูดแรงๆหรอกแต่เพื่อนๆที่แบบหลายคนที่ไม่ได้รู้อะไรเงี้ยแต่ความผิดก็ต้องยกให้แชร์กันไปนะครับตัวเขาด้วยที่ว่าอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการเล่นมุกแล้วทำให้คนเข้าใจผิดอะไรเงี้ย ไม่ว่าแล้วว่ากูเต็มเลยตอนนั้นอ่ะกูแทบตายเลยแม่งนั่งอ่าน ฉันอยากกินไก่เนี่ย
One day ฉันอยากกินไก่
ไอเพลงนี้แหละ
ฉันอยากกินไก่ Charlie you song.
โอ้โห ซองกินไก่นะ
Yes, กินไก่
กินไก่ซอง
I'm จริงๆหิวหิวมากๆ